รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ซิมซูเปอร์เพลย์จาก เอ ไอ เอส วัน ทู Call สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับความสนุกสนานเช่นเคยนะครับสำหรับในรอบเซียนไม้เมื่อวานนี้คุณหนุ่มมาด้วยเพลงอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลของคุณก๊อตจักรพันธ์สร้างความสนุกสนานแต่เสียดายนะครับก็ยังไม่สามารถเก็บคะแนนในส่วนของเนื้อร้องไปได้เช่นเดียวกันกับคุณต้ากับเพลงโบรักสีดำของคุณสิริพรอำไพพงศ์ที่เธอมั่นอกมั่นใจเหลือเกินนะครับแต่น่าเสียดายนะครับตกม้าตายเข้าท่อนผิดเลยทำให้พลาดคะแนนเนื้อร้องไปด้วยสำหรับวันนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าผู้เข้าแข่งขันที่เหลืออีกสองคนนั้นนั่นก็คือคุณแมนและคุณเจมส์จะสามารถเก็บคะแนนในส่วนของเนื้อร้องไปได้หรือเปล่าไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซียนโอเกะนะครับ
ถ้าคุณถือไมค์คุณต้องร้องอย่างเซียนด้วยครับ
คุณผู้ชมครับเราดำเนินการแข่งขันมาถึงรอบสุดท้ายแล้ว
เหลืออีกสองคนในรอบนี้
อีกสองคนเท่านั้นที่จะร้องเพลงและเราจะประกาศผลแล้วนะครับว่าใครที่จะได้เป็นเซียนโอเกะประจำสัปดาห์นี้และได้เงินรางวัลสองหมื่นบาทไป
สองหมื่นบาทครับ
อย่ารอช้าคุณก้อง
มาเลยดีกว่า
เรียกมาเลย
ขอเชิญคุณแมนครับ ลูกๆมาอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพลงนี้ของขอให้ได้เพลงของพี่ฮันนี่
ฮันนี่พัดสอนบุญเกียรติ
อ่า
ออกลายมาเลย
มาเลย ออกลายให้เห็นเออ
ออกลายให้เห็น
โอ้เขาจะร้องลำบากอะสิ
อ่ามาเรามาเลือกเพลงกันดีกว่า
เอาลองดู
เอาละครับหนึ่งสองสามกดเลยครับ
เพลงตัวเดิม
กดทีนึงก่อนให้ขึ้นมาอ่าแล้วกดอีกครั้งเพื่อหยุดครับ
กิ้ง
เป็นเพลง ชวนน้องพี่ก๊อตอีกแล้ว
พี่ก๊อตจักรพันธ์อีกแล้ว
ชวนน้องแต่งงานร้องยังไงนะ
โอ้
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
งงงงรู้จักป่ะ
รู้ครับแต่ว่า
ทำไมน้องไม่
เนื้อใช่ไหมไม่เป็นไรเพราะเรามีเวลาให้นานมากในการดูเนื้อเพลงครับ
อ่ะ นานเท่าไหร่ครับก้อง
ยี่สิบวินาที
ครับผมถ้าพร้อมแล้วเนื้อเพลงมา
ไว้ใจได้ พี่ก๊อตเยอะมากเลยรู้สึกวันนี้ออกไปหลายเพลง
ซื้อลิขสิทธิ์เพลงพี่ก๊อตมา หก
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
สาม
จะอยู่อีกนานเท่า
สอง หนึ่ง
ปิด มา
เฮ้ยได้เยอะอยู่
เวลาเดินไปอย่างรวดเร็วมาก
เร็วอ่ะ
ครับผม จำได้ไหม
ตอนแรกยังไม่จบเลยมั้ง
เพลงดัง
ทำให้เต็มที่ครับ
ทำให้เต็มที่นะครับสนุกกับโชว์ของเราพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
เอาละครับเมื่อคุณถือไมค์คุณต้องร้องอย่างเซียนิ
เช ญ
ทำไมน้องไม่ แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่า ไร จะครองโสดความเศร้าให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แก้เกินการเหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม้ตาตอนวัยชราหย่อนยาน แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่ แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงาน กัน
มั่นใจไหมครับว่าร้องถูกหมด
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าแปลว่ามีผิดนะไม่ได้มันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
เออต้องร้อย
เรามาดูกันนะครับว่าเมื่อกี้ที่คุณแมนร้องไปถูกหรือผิดครับ ผิดครับผม
โอ้
โอ
ย
ไหน้อ่ะ
ย
ใครจะมาเมียงมองและไม้ตาตอนวัยชราหย่อนยาน
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับคุณแมนกับเพลงชวนน้องแต่งงานของคุณก๊อตจักรพันธ์ลีลาออดอ้อนพร้อมทั้งลงไปชวนคุณเฟิร์นกับคุณจิ๊บแต่งงานซะด้วยล่ะครับแม่ ทำเอาคุณเฟิร์นและคุณจิ๊บเนี่ยเขินใช่เล่นเลยทีเดียวละครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่พลาดเนื้อร้องไปแค่นิดเดียวเองจึงทำให้พลาดคะแนนในส่วนของเนื้อร้องไปแหละครับช่วงหน้าเรามาดูกันนะครับว่าแก๊งปราบเซียนของเราเนี่ยจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เซียนโอเกกลับมาแล้วครับช่วงนี้เรามาฟังความคิดเห็นจากแก๊งปราบเซียนกันนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างหลังจากที่ได้ฟังเพลงชวนน้องแต่งงานจากคุณแมนไปแล้วครับ
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าสองคนที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้ร้องถูก
ไม่เป็นไรเรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการของเรากันดีกว่าพี่
ใช่
ป๋าป๋องก่อนเลยไหมเอาไหมป๋า
เป้ครับ อ้าวพี่พี่ป๋าป๋อง
เสียง
ป๋องไหม
ป๋าป๋อง
เสียงดีมากฮะเสียงคล้ายๆก๊อตฮะคล้ายๆก๊อตจักรพันธ์ครับก็ ก็ลีลาก็อาจจะออกน้อยนิดนึงครับแต่ว่าแต่โดยรวมแล้วก็ก็ดีครับดีฮะ
ครับจิ๊บครับ
ชอบลีลาที่ มีความมั่นใจเวลาที่ได้อยู่บนเวทีที่ได้ร้องเพลงที่ตัวเองแบบ
ครับ
เออไม่ได้เพลงที่ยากไปเป็นเพลงที่ตัวเองถนัดด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยมีความมั่นใจเห็นในแววตาเห็นในลูกเล่นต่างๆที่เข้ามา แต่งเสริมเติมแต่งให้โชว์นี้มันสนุกขึ้นค่ะ
ครับ
พี่เป้ครับ
ครับ ร้องดีแล้วก็มีการ ลงมาสื่อกับคนดูด้วย
อืม
นะว่าเออให้มาอินกับเขาอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าร้องไปเรื่อยจะแต่งงานนี่ยังไม่ได้มาถามทางนี้ด้วยเขาก็เลยทางนี้เลยตอบไม่ถูกเหมือนกัน
อืมพ่อยังไม่ให้แต่ง
นะว่า
พ่อยังไม่ให้แต่ง
เออพ่อพ่อห่วงอยู่
แต่
นะ
แต่อยากแต่งยัง
โอ้ย
เออคำ
ยังยังยังทำงานทำงานเลย
เออต้องถามพ่อก่อนนะ
อ่า ครับเฟิร์นครับ
อ่ารอบนี้เขาทำได้ดี
แต่งงานเมื่อไหร่ครับผม
โอ้ รอเขามาขอไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวกับร้องเหรอ จะถามว่าแต่งงานเมื่อไหร่
เอาเอาร้องก่อน
อ่ะ
รอบนี้เขาทำได้ดีกว่าไอ้ครั้งที่แล้วเยอะเลยทั้งร้องทั้งแสดงทุกอย่างมันดีกว่าเยอะเลยอ่ะดีกว่าเยอะจนแบบเรา
อืม เพราะไม่มีลูกบอลไง
เออรู้สึกแปลกใจ ร้องเสียงดีค่ะแต่งตัวรูปร่างดูคล้ายๆบอลเชิญยิ้มไปนิดนึงแต่ก็โอเค
นึกว่าพากุ้ง
บอลพากุ้งคล้ายๆแต่บอลเชิญยิ้มก็ประมาณนี้แต่ก็โอเคค่ะ
เออ
ครับ
พอรับได้
คุณแชมป์ครับผม
ชอบนะครับชอบชอบการแสดงชอบตั้งแต่เดินออกมาแล้วผมเป็นคนชอบคือถ้าเกิดจะใส่กางเกงดำ ชุดดำแล้วใส่สูทแดงต้องเข้ากับรองเท้าน้ำตาลอย่างเงี้ยผมว่าการแต่งตัวแฟชั่น
อืม
taste เขาเป็นคนมี taste
ครับผม
นะครับแล้วก็ต้องหาเอกลักษณ์ตัวเองอีกนิดหนึ่ง นะว่าเราต้องการจะเป็นยังไงแต่ว่าโดยรวมผมชอบมาก
ครับผม
ผ่านไปแล้วอีกหนึ่งท่านเดี๋ยวเราก็ต้องไปลุ้นกันเนาะว่าคนสุดท้ายเป็นยังไงขอเสียงปรบมือให้กับคุณแมน
ครับ อ่ารอสักครู่เดียวมาถึงคนสุดท้ายครับพี่มิก
ครับ
หนุ่มลูกครึ่งของเรา
อืม
คุณเจมส์เชิญเลย
มาเลย
เอาละ ไม่รอช้าให้เลือกเพลงกันเลย
เลือกเลยดีกว่ามานี่ครับ
แต่ง
เขาบอกว่าหัวใจลูกทุ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็อยากให้ได้เป็นเพลงลูกทุ่งแต่ว่าสไตล์การแต่งตัวร็อกเกอร์มาก
ครับผม เอออ่ะพร้อมนะครับ หนึ่งสองสามกดเลยครับ
แล้วกดอีกครั้งหนึ่งเลือกเพลงครับ
ก๊อตอีกแล้ว
สามสิบยังแจ๋ว
เพลงง่ายนะ
โอ้โห
เลยโหดเลย
วันนี้พี่ก๊อตมาดีจริงๆพูดเลยสามสิบยังแจ๋วร้องได้ไหมเพลงนี้
เหมายกเข่งมาเลยอ่ะ
ชอบเลยได้ครับ
โหเพลงนี้
ร้องได้เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะร้องได้แต่ไม่เป็นไรเราให้คุณยี่สิบวินาที
ดูเนื้อ
จะดูไหม
น้องเอ๋ย
ดูครับดูครับ
อ่าโอเค ยี่สิบวินาทีนะครับเนื้อเพลงมา
โอ้โห จังหวะเร้าใจมาก พอทราบอายุความตาน้องเอ๋ย
พอทราบอายุควัน
อายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา
น้องน้ำตาสามสิบน้องอายุ
น้องอายุสามสิบ
ปิบปิบ
ไม่ใช่
ปิดครับผม
เพลงนี้รู้สึกของของต้นฉบับคุณยอดรักสลักใจหรือเปล่า
หมูนะเพลงนี้
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เออไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้เขาเปลี่ยนเนื้อเปล่าระวังให้ดีนะ
เพลงหากินเลยของใครหลายๆคน
อ่า
อันนี้เป็นของพี่ก๊อต
อ่าเราต้องร้องให้ถูกเวอร์ชันนะครับว่าเราได้เวอร์ชั่นของใครพร้อมนะฮะ
ครับ
ครับผมพร้อมครับ
เอาละครับเมื่อคุณถือไมค์คุณต้องร้องอย่างเซียน
เชิญเลย
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา ปลิบปลิบ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังและน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โธใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าที โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ สามสิบดูสิ ยังสวย โธ่ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วสิจนหน้าจีบจีบจีบ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันและน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ
อันนี้ถึงแล้ว
โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ สามสิบดูสิ ยังสวย
เออ ตรงนี้รวมกันร้อยกว่าแล้วไม่ใช่สามสิบหรอกไม่ต้องลงมา
เฉพาะป๋าป๋องคนนี้ก็ไปร้อยแล้วเกือบแล้ว
เอออ่ะมาดูกันดีกว่าพี่มิกว่าถูกหรือผิด
สรุปว่าที่ร้องไปเมื่อกี้ถูกหรือผิดครับ
ถูก
ผิดครับผม
โธ่ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วสิจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน สามสิบ
แม่จบไปแล้วนะครับสำหรับคุณเจมส์หนุ่มลูกครึ่งหัวใจลูกทุ่งกับเพลงสามสิบยังแจ๋วเรียกได้ว่าแจ๋วจริงๆนะครับงานนี้แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ยังไม่สามารถเก็บคะแนนในส่วนของเนื้อร้องไปได้เช่นเดียวกันแม่ไม่น่าร้องเวอร์ชั่นเก่าเลยนะครับย้ำแล้วนะครับว่าเวอร์ชันนี้ต้องเป็นของคุณก๊อตจักรพันธ์เท่านั้นซึ่งตอนนี้ก็เลยทำให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่คนของเรามีคะแนนเท่ากันแหละครับเพราะว่าทุกคนยังไม่มีใครเก็บคะแนนในส่วนของเนื้อร้องไปได้เลยแหละครับคงต้องไปลุ้นกันต่อนะครับกับแก๊งปราบเซียนว่าใครจะได้เป็นแชมป์ประจำสัปดาห์นี้เพื่อรับเงินรางวัล สองหมื่น บาทช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ
เซียนโอเกะประจำสัปดาห์นี้ได้แก่
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการเซียนโอเกะครับหลังจากที่แก๊งปราบเซียนของเราได้ฟังเพลงจากคุณเจมไปแล้วพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างและใครจะได้เป็นแชมป์เซียนโอเกะประจำสัปดาห์นี้เพื่อรับเงินรางวัล สองหมื่น บาทไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
คุณเฟิร์น
จ๋า
คนแรกเลยจ้ะ
เขามีเสน่ห์
เสียดายใช่ไหม
คนนี้เขามีเสน่ห์เสียดายว่า
เสียดายที่เขาผิดหนึ่งคำ
เสียดายที่ผิดไปคำเดียว
ใช่เราไม่น่าผิดด้วยแน่
แน่
แน่เจ๋วเนอะ
อืม
นิดเดียว
อืม
เอาก็เซียนโอเกะมันก็ต้องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เจ๋วแน่เจ๋ว อ่ะแต่ก็คือเซียนโอเกะแต่ถามถึงลีลาคือเราอะทึ่งว่าเขาหน้าฝรั่งมากแต่ลูกคอเขาเก็บหมดเลยนะ
แล้ว
อืม
ร้องชัดมาก
เออลูกคอเสียงเสริงชักบอกแล้วเขาใช้เขาเขาพูดไทยชัดมาก
ครับ
แล้วลูกคอเนี่ยเขาแบบเล่นลูกคอเล่นกำลังดี
พริ้ว
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปลิบปลิบ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย
โอเคค่ะ look good ค่ะ
อ้าว
look good
ลุกขึ้น
Look good ย่า
look good
คุณแชมป์
look good
ผมว่าดีนะครับก็น่าสนใจว่าอย่างที่บอกอะหน้าหน้าเป็นฝรั่งแต่สามารถที่จะร้องเพลงไทยได้คือผมว่าเสียงเพลงมันเป็นภาษาของของจักรวาลอยู่แล้วนะครับก็ผมว่าเป็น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 สิ่งที่ดีฮะแล้วก็ดูเขาเล่นกับสาวๆก็ ต้องดูพวกเขาเป็นหลักนะครับถ้าเขา happy ผมก็ happy ครับผม
นี่
แชมป์นี่เป็นระดับจักรวาลเลยทีเดียวนะฮะ
ครับผมพี่เป้ครับ
ครับถ้าเผื่อหลับตาแล้วฟังเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นลูกครึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็พอฟังดูแล้วเนี่ยร้องชัดเป็นฝรั่งที่ร้องชัดนะฮะ ก็ขอให้ร้องแบบนี้ต่อไป
อืม
เพื่อเป็นตัวอย่างให้คนไทยที่ร้องไม่ชัดฟัง
นี่
เออ
เชอเชอใช่ไหมเชอ
เขาจะได้ร้องอย่างเงี้ยเออจะต้องร้องสำเนียงฝรั่ง
รัก
เอาแบบนี้ให้มันชัดๆนะครับดีครับ
เออ
ครับผมและอย่าลืมคำว่าแน่แจ๋ว
แน่
จิ๊บครับ
อ่ะจิ๊บ
เจมส์เราไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเจมส์เจออะไรบ้าง แต่เราอยากจะบอกว่าวันนี้ ฟังคำเราไว้เลยนะ เจมส์ควรจะเป็นคนที่ได้รับความสุขได้แล้ว เพราะวันนี้เจมส์ได้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนแล้วอ่ะ เด็กวัย ยี่สิบ สนใจในการร้องลูกทุ่งขนาดนี้
อืม
และเขาก็ยังยืนหยัดว่าเขาชอบลูกทุ่งจริงๆ
ใช่
และเขาถึงแม้ว่าหน้าตาเขาจะโกอินเตอร์มากแค่ไหน
ไม่แล้ว เสียงเขาก็สามารถร้องเพลงปกติได้นะเพลงป๊อป
ใช่
ได้
เพลงอะไรได้นะ
ร้องจริงๆร้องพี่เจเพราะมากก่อนหน้านี้ใช่ไหมแต่พอมาร้องเพลงนี้ก็เพราะมากๆเหมือนกัน
เออ
คือคุณมีความสามารถที่กว้างมาก คุณควรจะภูมิใจได้แล้ว และคุณควรจะมีความสุขกับมัน และส่งมันอะไปให้ถึงทุกคนให้ได้เห็นเลย
ครับ
นี่
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
นี่
เดี๋ยวดังเดี๋ยวดัง
ป๋าครับ
ป๋าตื่นอยู่ป่ะครับ
ผมว่าเป็นทั้งความสามารถและก็เป็น
ไม่เล่นด้วย
ไม่เล่นไม่ได้ยิน
โชคด้วยนะฮะคือความสามารถเขามีอยู่แล้วคือร้องเพราะโดยเฉพาะลูกเอื้อนอะไรเนี่ยเขาร้องได้ เล่นเล่นเอื้อนได้สบายๆเล่นลูกคอได้สบายแล้วก็เพลงเนี่ยเป็นเพลงที่เขาถนัดอยู่แล้วดูเขาถนัดเขามีความมั่นใจเขามีความมั่นใจมากผมว่าคิดว่า
ครับ
ดีทีเดียวครับผมว่า
ครับผม
โอเค
ก็โชคดีนะสามสิบยังแจ๋วถือว่าเป็นเพลงครูเพลงหนึ่งเนาะ
ครับผมเอาละครับเพิ่มสร้างความสนุกสนานมาเต็มที่ครบทุกคนอย่างที่ก้องบอก
ครบเสร็จสิ้น ครับ
ตอนนี้ขอเชิญอีกสามท่านออกมาเลย เอาละครับผู้ที่จะมาประกาศขอเชิญคุณแชมป์ครับ
ทันทัน ทันทัน
มา
อันนี้นี่อยู่ฟาร์มโชคชัยเหรอคะ
ทำไมครับ
แต่งตัวเหมือนคาวบอยฟาร์มโชคชัย
เมื่อกี้มึงถอดบูท
อ๋อเหรอ
อาจารย์
เอาเลยครับ
เอาแซ่ด้วยไหม
โอเค
เซียนโอเกะประจำสัปดาห์นี้ได้แก่
ขอบคุณคุณแชมป์นะครับแล้วก็ขอบคุณอีกสามท่านมากๆขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่แชมป์ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ยังไงก็ตามสามท่านนี้กลับมาประกวดใหม่
ขอให้กลับมาใหม่เลยวันนี้ร้องเพลงดีทุกคนเลย
ครับผม
ใช่
เนาะ
และนี่นะครับก็คือโฉมหน้าเซียนโอเกะประจำสัปดาห์นี้รับเงินรางวัลไป สองหมื่นบา
สองหมื่นบาท
ท
หลายคนคงเชียร์อยู่แหละผมว่า
ใช่
คนยิ่งคนทางบ้านนี่น่าจะเชียร์มากๆ
ถูกต้องไม่แน่นะครับหลังจากรายการนี้ออกอากาศไป เราควรจะต้องรีบขอลายเซ็นน้องไปตั้งแต่ตอนนี้เพราะน้องอาจจะได้ออกอัลบั้มอะไรไม่แน่นะในอนาคต
อืม ครับ
คนนี้แหละที่จะมาฆ่าโจนัส
เพราะดูแล้ว
เออ
ไม่ได้ฆ่าด้วยเสียงเพลงนะเอาปืนยิง
คาด
จะพูดทำไม
อ๋อขอโทษขอโทษ
ต้องขอขอบคุณทั้งห้าเซียนด้วยครับป๋าป๋องคุณจิ๊บพี่เป๊ะใบเฟิร์นแล้วก็คุณแชมป์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเอาละครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้ากลับมาสนุกนะครับกับพวกเราต่อในรายการเซียนโอเกะเวลาเดิมครับจันทร์ถึงพฤหัสสองทุ่มสิบห้าทางช่อง
ด้วย
ยี่สิบแปด ช่อง สาม เอส ดี นั่นเองวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ